นี่เล่นแล้วนะเนี่ย
นี่เล่น
เล่นนี่เล่นแล้วเนี่ย
นี่ล้าน
ล้าน
นี่ล้านถึงนี่เล่น
นั่นก็ล้าน เล่น
นี่ล้านของเราเนี้ย
ตั้งแต่อยู่ข้างในโลดนั่นน่ะ
โลดเลยโลด โลดเลย
โลดโลดน่ะโลด
ไป
โลดเลยเรา
นี่เป็นการแนะนำครับท่านผู้ชมครับ พ่อแม่เจ้าบ่าว
เอาโจกมาเลยครับโจกมาเลย
พ่อแม่เจ้าบ่าวครับท่านผู้ชมครับ
โจกมาเลยโจกมาเลยลูก โจกมือมา
รับไปแล้วครับพ่อแม่เจ้าบ่าวครับ
ไอ้ <laughs> หยุดวาง ครับ
นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เจ้าบ่าวได้พา เจ้าสาวต้อนรับพ่อแม่ของเจ้าบ่าวเข้าสู่ เรือนหอครับท่านผู้ชมครับ เห็นนั้นจบพิธีการแต่งของน้องโบน้องเอกน้องขิงวันนี้ครับ
ขอเจ้าภาพไหม
ขอให้ท่าน
นั่น
ที่เข้าชมวิดีโอได้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ